ตัวนี้เป็นงาน no powder นะครับ จากโรงงานตั้งแต่โรงงานแรกที่ส่งมาให้เรา test จะสังเกตความบางของเนื้อสีนะครับ อันนี้เขาอบกาวแล้วนะครับ แต่ว่าเป็น no powder ส่วนเป็นงานของโลโก้ Nike ตัวนี้เป็นงานหมึกสีตายนะครับ หรือว่า Dead Ink หมึกที่ไปใส่ในช่องสีขาวก็จะได้สีตามนี้นะครับ ให้ความบางของเนื้อสีนะครับ สังเกตที่ตัวสีผิวของสีก็จะบางจะเรียบนะครับ อันนี้คือสูตรที่ Modify Ink ทำขึ้นมาให้กับโรงงานนี้นะครับ เป็นหมึก Dead Ink สีเกรย์นะครับ ดูด้วยตาอาจจะมองเป็นขาวๆนะครับ แต่เมื่อเรา transfer บนผ้าแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีเทา ด้านบนจะเป็นสีที่โรงงานให้โจทย์มานะครับ อันนี้คือสีที่เราทำขึ้นมา
Modify Ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับแป๊ะสวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมาเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับผม
จริงๆเราใช้ชื่อ Modify Ink มา สิบ กว่าปี เราก็ใช้ชื่อนี้มาตลอด
ครับ อือฮึ
เราเปลี่ยนโลโก้บ้างนะครับ แต่เราไม่เคย Modify Ink สักทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เรา Modify แต่เครื่องพิมพ์
เครื่องพิมพ์
กับแปลงเครื่อง Eco ยู วี อะไรไป
ใช่ครับ วันนี้เราก็เลยจะจะเสนอตามชื่อและ
ตาม อืม ครับ ทีนี้คือ Modify Ink ละ
Modify Ink เลย
อ่า เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าก่อนที่เราจะไปกวางโจว
ครับผม
รอบซีซั่นสองล่าสุด
ครับ
ก็จะมีโรงงานที่เขาผลิตงานระดับระดับโลกเนาะเพราะว่าผลิตให้ไนกี้
ใช่ครับพี่ ให้ไนกี้
ก็เป็นโรงงานมีที่ประเทศไทย
ครับ
แล้วก็มีที่เวียดนาม
เวียดนามด้วยใช่ครับพี่
ครับโรงงานนี้ส่งตัวอย่างงานมาให้เรา
ครับ อ่า ก็ให้โจทย์เรามาว่าเราต้องเขาต้องการสี
ให้โจทย์เรามา ใช่
แบบนี้
โจทย์ของเขามีอย่างนี้ว่า คือเขาพิมพ์ทีหนึ่งห้าแสนตัว
ครับผม
แปดแสนตัวแล้วเขา
อ่า
fix สีมาเลยว่า เขาต้องการสีนี้
สีนี้
อ่าเขาไม่ต้องการให้โรงงานที่เวียดนามทำอีกเฉดหนึ่ง
อ่า ครับ
ประเทศไทยทำอีกเฉดหนึ่งแล้วมันไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ เพราะว่าต่อให้เครื่องนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับพี่
ครับ
เวลาปริ้นนะครับ ตัวสีก็ไม่เหมือนกันนะครับเฉดสีต่างช่วงต่างเวลาก็มีผลได้ด้วยเหมือนกันครับผม
ครับ ก็มีผลเพราะว่างานระดับไนกี้ เพราะว่าถ้าเกิดเขาตีตกขึ้นมา
ใช่ครับ
อีเจ็คงานขึ้นมานี่เขามหาศาล
โอ้โดนอีกใช่ครับ มหาศาลใช่ครับ
นะครับ ก็เขาก็เลยให้ตัวอย่างนี้มา
ครับ
อันนี้คือ งานโลโก้ที่เป็นคอเสื้อ
ใช่ครับพี่
นะครับ ที่เป็น Nike
ครับ
นะครับ ก็เขาก็ให้ standard สีมาให้เรา
อ่า
อันนี้เราถือไปที่กวางโจวแล้ว
กวางโจวแล้วครับใช่พี่
นะครับ แล้วก็ตัว swoosh โลโก้ แล้วก็ตัวฟิล์ม เราก็ถือไปที่กวางโจว
ครับ ครับพี่
เราไปหลายโรงงานที่เราไปดูเครื่องพิมพ์
อือฮึ ครับ
ก็
ก็ไม่มีใครที่รับทำได้
ไม่มีแล้วก็หลังจากกลับมาผมก็ work ต่อไปอีก สองสามโรง
ครับ
ก็ไม่มีนะครับ
ไม่มีเพราะว่าตัวสีเทาหรือว่าสี grey นั่นนะครับคือจะเป็นสีที่ผมบอกตรงแม้แต่ช่างเองนะพี่คือในการทำเฉดสีเนี่ยเป็นสีปราบเซียน
ครับ ใช่
สี grey นี่คือโหยากมาก
ใช่แล้วเจ้าของโรงงานเขาก็เก่ง
ครับ
เขาก็บอกผมตามตรงว่ามันดีกว่านะถ้า Modify Ink หรือ Supplier โรงงานของ
อืม
Modify Ink
ครับ
ทำสีสีนี้ได้
ใช่ครับ
เขาก็แค่เอาหัวขาวหัวหนึ่ง แล้วก็เอาสีขาวนั่นออกนะครับแล้วก็ใส่สี
อือฮึ
grey เข้าไป
อืม
ก็สามารถทำได้แล้ว
ใช่ครับก็เลยก็เลยเป็นโจทย์ของเรามาตัวนั้น
อ่า ก็ ใช่ ก็เราก็ Modify Ink
Modify Ink
อืมจัดให้
ครับ ก็สมชื่อแล้วทีนี้
ครับ
Ink แหละครับ Modify
ณ ตอนนี้เราทดสอบจนสามารถทำได้สองอย่าง
ครับ ครับ
อันดับแรกคือเหมือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น
อ่ะ
อ่ะ ผมให้กล้องดูใกล้ๆ
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างจริงของลูกค้านะครับ
ครับอ่านี่เป็นงานที่เราพิมพ์มาแล้ว
อันนี้งานที่เราพิมพ์บนอ่า บนผ้า
อ่าใช่ครับพี่
แต่ทีเนี้ยบนผ้าสังเกตว่าเนื้อผ้าของทาง
เนื้อผ้าก็ไม่
ไนกี้กับของเราสีผ้าจะไม่เหมือนกัน
อ่าครับ ไม่เหมือนกัน
อ่ะ เราให้ดูตัวสีของ swoosh อย่างเดียวนะครับตัวโลโก้อย่างเดียว
ครับ
อ่ะ อันนี้ด้วยสายตาผมกับแป๊ะแล้วก็ทีมงานก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะ
ใช่ครับพี่ครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่สีที่เราลองเทียบดูแล้วนะครับผม
อ่าที่ อ่า ครับ อันนี้คือเรารีดแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
transfer เรียบร้อย
อันดับสองที่เรารีดแล้วเราทดสอบได้เลยคือความบาง
ครับพี่
อืม คือเราย้อนกลับไปว่าเราไปดูงานที่ต่างประเทศเราจะเจอตัว no powder
ใช่ครับ no powder
no powder ชิ้นงานจะบาง
บางใช่ครับพี่
อ่า อันนี้คือฟิล์มที่เราพิมพ์แล้วนะครับ
เรียกพิมพ์แล้ว
อ่ะ ลองดูความบางของของเนื้อสี
ใช่ครับ
อันนี้ยังไม่ได้โรยกาว
ไม่โรยกาว
อ่าแต่ว่าความเรียบของสี ผมว่าใกล้เคียง
ใช่ครับซึ่งเขาจะไม่ต้องใช้ตัวขาวในการรองอีกชั้นหนึ่งครับพี่ก็คือปริ้นตัวสีเฉดนั้นๆเลยก็คือก็เป็น
อ่า ใช่ ครับ
dead color
ครับก็คือ Dead Ink ไปเลยเรา
หรือว่าเราเรียกว่า dead color เออ dead ink ไปเลยครับ dead ink
Modify Ink ทำสีที่ไม่ต้องใช้ขาวมารองอีกแล้ว
ใช่ครับพี่
สามารถเอาตัวเนี้ยไปโรยกาวอบกาวรีดได้เลยแล้วเรารีดมาแล้ว
ต้อง อือฮึ ครับ
ทุนเรารีดมาเยอะแล้วล่ะ
ใช่ก็เราจะทำการอ่าอย่างที่บอกนะคือ
ทำมา
modify ตัว ink เนี่ย
ครับ ครับ
ให้ ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงแล้วนะครับก็ผลิตมาเนี่ย
อืม ครับ เนี่ยคือสี
แล้วก็ทดสอบ <laughs> ลองดู
อันนี้ก่อนที่เราจะส่งไปให้ทางโรงงานที่ซับให้ไนกี้
ครับ
ทดสอบอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเราทดสอบกับเครื่องเราอะสีนี่ผ่านแล้ว
ใช่ครับพี่
อันนี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับ ส่วน อี พี สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ตัวโลโก้ไนกี้แล้วก็ไปซักอีกทีหนึ่ง
ครับ อ่า
ดูความคงทน
ใช่ครับพี่เดี๋ยวนี้ผมจะลองพิมพ์ให้ดูไหมว่าว่าลักษณะเป็นแบบไหน
อ่า อ่ะให้แป้ลองพิมพ์ดู ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะพิมพ์ตัวอย่างที่บอกจะเห็นตัวมีสายระยงระยางนิดนึงนะเพราะตัวนี้เราจะเป็นตัวเทสในการอ่าเพื่อที่จะผลิต
ครับ ครับ
นะครับ
เราเราได้หนึ่งคือสีเป็นสีตายมาเลยไม่ต้องไปปรับที่ Photoshop แล้ว
ครับ Dead Ink ตัวนี้ ใช่ครับพี่
ใส่เข้าไปพิมพ์ได้เลย
ใช่ครับ
กับสองความบางเออ
ซึ่งก็จะลดปัญหาตรงนั้นไปได้ตรงที่ว่าหนึ่ง ที่จะต้องปริ้น ในจำนวนที่เยอะแล้วสีต้องการที่จะชัวร์แม่นนะครับก็เป็น
ใช่ใช่ใช่
Dead Ink ตัวนี้คือสีที่เป็นเราทำเฉพาะไปเลยนะครับก็จะช่วย
ครับ ครับ เราถามว่า Dead Ink
ความนิ่งของสี
Dead Ink นี่ทำให้หัวพิมพ์ตันไหม จริงๆแล้วเราไม่ได้บอกสูตรว่าเราทำจากอะไรนะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดนั้นมาจากหมึก ดี ที เอฟ ดีเอฟที
ถูกต้องครับพี่ใช่ครับ
อ่าไม่ตันครับ
ไม่ตันครับไม่ตัน
ไม่ตัน
จะสังเกตว่าจากปกติเขาจะพิมพ์ตัวสีแล้วก็ขาวทับใช่ไหมครับจะต้องมีขาวแต่ตัวนี้จะไม่ต้องใช้ขาว
ครับ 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 ครับ
นะครับ
อันนี้มุมมองกล้องจะอยู่บนนิดนึง เพราะเรากำลังหนีน้ำกันอยู่
ครับผม เรายกขาระดับขึ้น
เอ๊ะทำไมหัวแป๊ะกับหัวผมทำไมใกล้เคียงหัวพิมพ์
ใกล้เคียง
เออไม่ได้อะไรนะครับ เรายกเครื่องขึ้นสูง
ครับเราเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วเรียบร้อย
ครับ นี่คือ Dead Ink ของ Modify Ink นะครับ
ครับผม
ก็สีเทาเป็นสีที่ทำยากนะแป๊ะ
ใช่ครับพี่
อ่าทำยาก
สีสีเทาบอกเลยว่าเป็นสีที่สียากจริงๆยากจริง
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมาแล้วก็เดี๋ยวจะตัดนะ เป็นนี่ อ่า เดี๋ยวผมมา
สิ่งที่หายากของเราคือคัตเตอร์กับกรรไกรนะครับ
กินเป็นไกล ครับใช่เพราะว่าเราเพิ่งเก็บไปอันนี้ครับผมได้แล้ว เดี๋ยวผมจะตัดตัวชิ้นงานออกมานะครับอ่านี่เดี๋ยวเราให้ดูว่า
อ่า อ่า
อ่านี่ครับ
นี่นะครับ
นะครับนี่ก็จะเป็นสีเทา
อืม
หรือว่าเกรย์นั่นเองนะครับ
ครับ
ในเฉดที่ลูกค้า อ่า ต้องการ request มานะครับว่าสีประมาณนี้เราก็จะผลิตนะครับ
ครับ ครับ
ให้ลูกค้า
ครับส่วนในรายละเอียดว่าเราใช้ เทคนิคใส่ได้ ถ้าเป็นหัว ดี สิบเอ็ด สามารถแบ่งสองช่องได้ไหม
ครับ
หรือว่าใส่ได้กี่ช่องหรือว่าต้องเปลี่ยนหัวเลยแล้วก็ใส่ทุกช่องทั้งหกช่อง
อืม ฮะ
อันนั้นก็เดี๋ยวเป็นถามหลังไมค์กันแล้วกัน
ใช่ครับผม
ว่าทำอะไรยังไงได้
อ่าก็จะเป็นทางเทคนิคอีก
นะครับแล้วก็ เป็นเทคนิคแล้วก็เป็นเดี๋ยว
ใช่ครับ
อี พี สอง เราจะ พิมพ์ตัวโลโก้ใหญ่ๆ
อ่ะฮะ
แล้วก็ไปซักดูความทน
ใช่ใช่เนี่ยอันนี้ก็อย่างที่เราพิมพ์มาก็จะมีความบางนะครับงานเดี๋ยวเราโรยกาวนะครับแล้วก็ใช้อบแล้วก็
ครับ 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 ใช่
transfer ได้เลย
ใช่ครับ แล้วก็ดูความยืดหยุ่นอีกทีหนึ่งดูการทนซัก
ครับผม อือฮึ
ที่มือผมนี่คือผ้าของไนกี้
ใช่ครับที่เขาให้ตัวอย่างผ้ามานะครับเพื่อที่จะให้เราทดสอบรีด
อ่าที่โรงงาน ใช่ ใช่ ครับก็เดี๋ยวผมจะให้น้องเขาพิมพ์โลโก้ แล้วก็ใช้ผ้าจริงของไนกี้
ครับ อืมครับผม
แล้วก็ทดสอบการซักไปเลยอ่าทุกสีครับก็ Modify ink หมึก Dead Ink
Dead Ink ครับผมก็เราก็จะอย่างที่บอกฮะ
สี grey
modify สมชื่อและคราวนี้ก็คือไม่ใช่แค่เครื่อง
ครับ ครับ
นะครับ product ต่างๆก็จะมี
ครับ
ink นะรอบนี้
ครับครับก็เดี๋ยวจะมี
นะครับ
อี พี มาเรื่อยๆนะครับว่าหมึกประเภทหมึก Dead Ink หมึกสีตายไปเลยเนี่ย
ครับ อ่า
ทำอะไรได้อีกบ้างนะครับแล้วคุณสมบัติยืดหยุ่น
ใช่ครับ
ถ้าจะไปลงหนังแล้วจะทนได้แค่ไหน
ใช่ครับพี่อันนั้นที่จะต่อไปในการที่จะไปลงตัวผิวหลายๆตัววัสดุนะครับนั่น
อ่า ใช่งานหนังต้องการความเรียบความบางนะครับที่เราทดสอบมาแล้วว่าลงงานหนาแล้วเนี่ยมันไม่เรียบ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับไม่เรียบงานที่บางจะมีความยืดหยุ่นได้มาก
งานหนังจะไม่ผ่าน ใช่ครับผมก็ Dead Ink อี พี หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวไปดู
ครับผม
อี พี สอง ตอนที่ผมพิมพ์แล้วก็ไปซักอีกทีหนึ่ง
อ่า ทดสอบทดลองนะครับอ่า
ทดสอบอีกทีหนึ่ง โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ